สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมาเล่นเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Honor Pad X8a เท่าที่ตัวนี้จะรองรับได้ในการปรับผม พี่ซื้อมาราคาตัวนี้คือ 3,900 บาทนะครับผม บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นจะลงผมตามวันเวลาในการสั่งซื้อรบกวนเพื่อนๆลองเช็คในการสั่งซื้อตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ เพราะว่าบางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ เพราะว่าพี่ก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อครับ บอกเลยว่าตัวนี้พีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นไงบ้างสำหรับเกม PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดนะครับ พี่ผมตอนนี้แบตอยู่ที่ 67% นะครับ มาดูว่าเล่นเกมตัวนี้จะเป็นไงบ้างครับ ซึ่งพี่เล่น ROV มาแล้วบอกเลยว่าตัวนี้ ROV คือดีมาก ปรับ 60 เฟรม ถือว่ามีความเสถียรจริงครับผมในการใช้งานครับ สเปคผมตัวนี้ใช้ตัว Snapdragon นะครับผมตัวนี้ 680 Octa Core RAM 4 GB บวกเพิ่ม 4 GB กับ ROM 128 GB ใช้ตัว Android 14 ผมตัวนี้เป็นตัว Magic OS 8 ผมตัวนี้แล้วก็ลำโพง 4 ตัวด้วย ซึ่งบอกเลยว่า Honor ทำแท็บเล็ตตัวนี้น่าใช้งานมากครับ นี่อันนี้ผมเรากำลังผมใช้งานตัวนี้อยู่สำหรับพี่ใช้งานมาถือว่าโอเคนะ ตัวนี้นะครับ ถ้ามุมมองพี่เนี่ยรู้สึกว่า touch screen ของตัวนี้ touch ดีมากครับ ขอชื่นชมเลย มันจะอารมณ์เดียวกับตัว Redmi Pad SE ครับ ถ้าใครเคยใช้ ตัวนี้ก็จะอารมณ์คล้ายๆกันเลยครับ แต่ ROM Honor จะมี ROM ที่เสถียรนะครับผม ตัว Redmi Pad SE นะมันจะได้แรมเยอะครับ แรม6 GB บวกเพิ่ม6 GB นะ มาดูว่าผมกับเกม PUBG Mobile พี่ขอตั้งค่าในการปรับตัวเกมก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างครับ กดข้ามเลยครับ ซึ่งพี่ขอตั้งค่าผมลำโพงบอกเลยว่าเสียงกระหึ่มครับ กราฟิกครับผม พี่ปรับเป็นสูงสุดให้ดูครับผมว่า ตัวนี้ผมสามารถปรับได้เป็น HD ครับว่าสูง เลื่อนไหลปรับเป็น Ultra ได้ผมตัวนี้ผมสูงสุด แล้วก็สมดุลปรับเป็น Ultra ได้ แต่พี่ผมเปิดสูงสุดคือ HD นะครับว่าสูงครับ เพราะว่า Snapdragon 680 ตัวชิป มันจะ support HD และปรับคำว่าสูงได้ผมตัวนี้นะ พี่ขอเข้าเกมเลยนะครับ รู้สึกว่าสีสันของหน้าจอสับพีถือว่าสีสันดีนะเอาตรง โอ้ลำโพงเสียงดีจริงครับ ขอชื่นชมลำโพงเลยรู้สึกว่าลำโพงเสียงมันดีจริง อันนี้ขอชื่นชมอีกครั้งครับ มาดูว่าเกม PUBG Mobile กับเจ้าตัว Honor Pad X8a จะเป็นไงบ้างกับแท็บเล็ตเรท 4,000 นะครับ ตัวนี้หน้าจอ 11 นิ้ว Full HD Plus Refresh การคือ 90 Hz ครับ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ PreReview ให้ดูเลยผมตัวนี้นะครับ แต่แนะนำว่า PUBG นี้ระยะยาวคือปรับเป็นสมดุลก็พอครับ หรือว่าลื่นไหลนะครับ ตัวนี้ แต่นี่พี่ปรับสูงสุดให้ดูเฉยๆนะครับ แต่หน้าจอคือสวยจริงครับ โอ้หน้าจอสวย หน้าจอสวย มีความ smooth นะสัพพีอะ รู้สึกว่า
I won my last match.
มันมีความ
Marked a location.
smooth ดีครับ โอ้ ภาพอย่างแจ่มเลยอ่ะ เฮ้ย smooth เอาตรงว่ามีความลื่นไหลครับ นี่ปัดให้ดูเลยว่ามันมีความลื่นไหลของการ render ตัวภาพของตัวเกมครับ แล้วสีสันหน้าจอบอกเลยว่าสีสันสดใสดีครับผม แล้วก็มองมิติของหน้าจอสัมพีนะหน้าจอ TFT IPS ก็คือว่าสัมพีนะรู้สึกว่าเพียงพอครับ ตัวนี้หน้าจอ พี่ผมเน้นทดสอบนะ อาจจะไม่เก่งขออภัยนะผมตัวนี้นะครับ แม้ว่าการ render ต้นไม้ใบหญ้าก็ถือว่าทำการบ้านมาดีครับผมตัวนี้นะครับ โหหน้าจออย่างสวยอ่ะ ถือว่าในการทำเงาของตัวเกมถือว่าดีนะ
Bring up voice chat.
ลื่นมากครับ บอกเลยว่าลื่นมาก สัพพีถือว่าลื่นนะนี่ โห ทัดดีมากครับ ตอนนี้ผมรอฟาร์มกันผมฟาร์มกันนะ ถือว่าภาพผมทัดดีครับผมสับเพีย แล้วเสียงดีมากรู้ว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหน ทัดดีทัดดี เพลินมากเลยครับผมตัวนี้ เล่นเกมเพลินดีนะสับพีอะ เสียงดีจริงนะเอาตรงๆระบบเสียงสับพีถือว่า ใช้ได้เลยครับ
Awesome. Let's go.
ตอนนี้แบตถือว่าอึดครับแบตถือว่าอึดเราเล่นเกมคืออย่างแจ่มอะ ถือว่าสบายหายห่วงครับกับเกม PUBG นะครับผมตัวนี้นะ ทัดดีมาก แล้วต้นไม้ใบหญ้าทำ skin tone ของสีได้อย่างดีจริงครับผมตัวนี้นะครับสพีรู้สึกว่าเพียงพอครับ แล้วก็การจัดการความร้อนสำหรับเจ้าตัว Honor Pad X8a ก็ถือว่าโอเคครับ และก็มีความ smooth นะผมในการเล่นเกมที่เพียงพอมากครับผมตัวนี้นะ นี่ ถือว่า work ครับสพีถือว่า touch ดีมาก การกดการ touch อะ ถือว่าเพียงพอครับผมสพีอะ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อนะที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้นะผม บางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมไม่ได้ว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์แนบลิงก์ได้ผมตามราคาแบบ rate 4,000 เนาะก็ถือว่าคุ้มครับเล่นเกมตัวนี้ถือว่าดีจริงนะ บอกเลยว่า work ครับแบตครับตอนนี้ที่ 64% ประมาณ 10 นาทีผมพีเล่นมา ก็ถือว่าแบตถือว่าจัดการความร้อนดีมาก ตอนนี้พีจับตัวเครื่องก็ความร้อนถือว่าจัดการดีครับ ขอชื่นชมครับ จริงๆเลยความร้อนถือว่าจัดการดีมาก แล้วก็นะครับผมการ touch เพราะผมดูการ touch นะ touch ดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า สกรีนของหน้าจอสัพพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับผม นี่ นี่ครับ โอ้ทัชดีมากเลยอ่ะ เนี่ยผมพีก็ขอจบคลิปผมในการเล่นเกมตัว
Awesome.
RO PUBG Mobile นะครับผมเพียงเท่านี้นะสวัสดีขอบคุณครับ